ประตูรั้วเหล็กนะครับของคุณลูกค้าหลังนี้จะใช้เป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับเป็นกรอบนะครับก็คือวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กสองคูณสองนะครับตัวกระดูกด้านในนะครับด้านหลังนะครับที่เอาไว้ค้ำไม้ระแนงนะครับจะใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ มาในต่อในส่วนประตูทางเข้านะครับที่เป็นประตูทางเข้าคน ในส่วนนี้นะครับเราจะใช้เป็นเหล็กสองคูณสองนะครับก็คือตีเป็นกรอบข้างนอกนะครับแล้วข้างในเนี่ยที่ตัวค้ำไม้ระแนงนะครับจะใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆในส่วนของประตูรั้วทางเข้ารถเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เราย่อขนาดเหล็กเอาในส่วนนี้นะครับหลังคาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเราจึงลงเสากลางไว้ด้วยโดยปกตินะครับเราก็จะลงแค่สี่ต้นใช่ไหมครับแต่ว่าทีเนี้ยตัวหลังคาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับผมมองว่ากลัวจะตกท้องช้างนะครับหรือว่ากลัวหลังคาแอ่นนะครับผมก็เลยใช้ตัวเสาเดี่ยวครับเพิ่มมาสองต้นนะครับตรงกลาง สวัสดีครับผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านส่วนตัวสุขุมวิทสามสิบเก้าซอยพบมิตรหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จากครั้งก่อนนะครับที่ผมได้พาคุณผู้ชมนะครับได้มาตรวจหน้างานของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับก็ ครั้งที่แล้วนะครับก็เสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวนะครับการต่อเติมของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถกับทางเรานะครับแล้วก็ประตูรั้วหน้าบ้านนะครับก็คือด้านหลังของผมนั่นเองนะครับแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายประตูรั้วไปเพราะว่าทางช่างเนี่ยเขายังเชื่อมไม่เสร็จนะครับก็ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้นะครับเราส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงนะครับไปดูกันมาถึงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวประตูรั้วหน้าบ้านกันก่อนนะครับก็คือว่าของคุณลูกค้าเนี่ยใช้แบบว่าเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมหมายถึงว่าก็คือขนาดเท่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูรั้วหรือว่าจะเป็นในส่วนของอ่าตัวรั้วเหล็กตรงนี้นะครับสามช่องนี้นะครับ ประตูรั้วเหล็กนะครับของคุณลูกค้าหลังนี้จะใช้เป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับเป็นกรอบนะครับก็คือวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กสองคูณสองนะครับตัวกระดูกด้านในนะครับด้านหลังนะครับที่เอาไว้ค้ำไม้ระแนงนะครับจะใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถเลือกสเปคเหล็กได้เหมือนกันนะครับใครชอบสเปคเหล็กใหญ่ๆนะครับผมแนะนำนะครับใช้เป็นเหล็กสี่คูณสองแบบนี้นะครับอันนี้ก็ ดูสวยงามนะครับ ก็คือดูมิติมากกว่านะครับ เหล็กที่มันเล็กกว่านะครับ ถ้าใช้เหล็กเล็กกว่าเนี่ยก็ใช้เป็นเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นไม้ระแนงนะครับ ไม้ระแนงเนี่ยจะตีเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้นะครับทางคุณผู้ชมหรือทางคุณลูกค้านะครับ ชอบสไตล์แบบนี้ก็สามารถนำแบบนะครับไปให้กับทาง Project Planner ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าชอบสีแบบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาขอรหัสสีได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับ สีเหล็กนะครับ สีดำหรือจะเป็นสีไม้ระแนงที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ มาดูตัวรางประตูกันนะครับ รางประตูเนี่ยเราใช้เหล็กเพลาเนี่ยก็คือ เหล็กเพลาเนี่ยขนาด ยี่สิบ มิลเลยอันนี้คือค่อนข้างใหญ่เลยก็คือคล้ายๆกับตัวโรงงานเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยก็จะไม่ถึง ยี่สิบ มิลนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้คือเราเน้นความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยทางคุณลูกค้าครับมีบ้านสองหลังนะครับ แต่ว่าหลังเดิมของคุณลูกค้าเนี่ยก็คือใช้เหล็กเพลาเนี่ยค่อนข้างเล็ก จึงทำให้ตัว ตัวประตูเนี่ยมันชอบตกราง หรือโดยส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปดูหน้างานของคุณลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยก็คือเหล็กเพลาเนี่ยจะขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วทีเนี้ยประตูเนี่ยจะชอบตกรางได้ง่ายมากนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าทำทั้งทีนะครับใช้เหล็กเพลาเนี่ย ยี่สิบ มิลกำลังดีครับ แล้วมาถึงตัวล้อนะครับ ตัวล้อตรงนี้นี่ ตัวล้อตรงนี้นะครับ เราเนี่ยใช้ขนาดอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะครับ ที่เราไม่ใช้ สี่ นิ้ว เพราะว่าตัว สาม นิ้วเนี่ยมันผมมองว่ามันพอดีกับตัวราง เราสามารถใช้เป็นล้อเนี่ย สี่ นิ้วก็ได้นะครับ หรือล้อ สาม นิ้วก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าล้อ สาม นิ้วเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบหลายลักษณะนะครับ มาในต่อในส่วนประตูทางเข้านะครับ ที่เป็นประตูทางเข้าคน ในส่วนนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเหล็กสองคูณสองนะครับ ก็คือตีเป็นกรอบข้างนอกนะครับ แล้วข้างในเนี่ยที่ตัวค้ำไม้ระแนงนะครับ จะใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ก็คือจะเป็นคล้ายๆในส่วนของประตูรั้วทางเข้ารถเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราย่อขนาดเหล็กเอานะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นเหล็กสองคูณสองนะครับ ถ้าใช้เหล็กสี่คูณสี่ผมมองว่ามันจะใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนของรั้วด้านซ้ายมือของผมกันครับ มาในส่วนของรั้วเหล็กนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เราจะใช้เป็นเหล็กสองคูณสองเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับประตูทางเข้าคนเลยนะครับ ก็คือใช้เหล็กสองคูณสองนิ้วเนี่ยตีเป็นกรอบนอกนะครับ แล้วส่วนด้านหลังเนี่ยที่ใช้เป็นค้ำตัวของไม้ระแนงเนี่ยก็จะใช้เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบนะครับ อันนี้ผมลืมพูดไปในส่วนของประตู ประตูทางเข้ารถนะครับ แล้วก็ประตูทางเข้าคนเนี่ยก็ใช้เป็น ไม้ระแนงสามนิ้วเหมือนกันนะครับ หน้าสามตัดขอบนะครับ ในส่วนของไม้ระแนงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสี ตัวนี้จะเป็นสีดำแต่ว่าประตูรั้วรถเนี่ยทางเข้ารถเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้สไตล์ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้สีจะไม่เหมือนกับสีเหล็กนะครับ ก็คือจะคนละสีกัน จะคนละเฉดสีกันนะครับ ในส่วนนี้สามารถขอรหัสสีกับทางแอดมินได้เหมือนกันนะครับ ถ้าทางคุณลูกค้าหรือทางคุณผู้ชมเนี่ยชื่นชอบกับสีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนของด้านในกัน โอเคมาในส่วนของหลังคาโรงจอดรถกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราได้ส่งมอบงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ผมมองว่าเนี่ย หลังคาเนี่ยเข้ากับตัวบ้านอย่างมากๆเลย แล้วก็ประตูรั้วหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ มาในส่วนของหลังคาโรงจอดรถนะครับ ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังคานะครับของคุณลูกค้าหลังนี้จะใช้เป็นหลังคา เมทัลชีท พี ยู Foam นะครับ โครงสร้างหลังคาเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ จะเป็นเหล็กหกคูณสองเนี่ย turn ด้วยเหล็กสี่คูณสองนะครับ ก็คือจะเป็นอาเสรอบนอกวิ่งเป็นกรอบหลังคานะครับ ส่วนด้านในนะครับเหล็กจันทันเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ระยะแอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ ส่วนแปนะครับเราใช้เป็นแปคู่นะครับ ระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ มาในส่วนของไม้ระแนงนะครับ ไม้ระแนงเราจะใช้เป็นไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบนะครับ อันนี้จะวิ่งเป็นแนวนอนก็คือวิ่งเป็นแนวขวางนะครับ ก็คือถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย เราก็จะวิ่งเป็นแนวนอน เราจะไม่ได้วิ่งเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าวิ่งแนวนอนเนี่ยจะสวยกว่านะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีการปิดมอบนะครับ ก็คือตกแต่งนะครับ ก็คือมันจะเป็นระยะต่อของไม้ระแนงนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากให้เห็นเนี่ยผมแนะนำให้ปิดมอบเนี่ยจะสวยกว่านะครับรางน้ำนะครับของเราเนี่ยจะใช้ขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็คือตามสเปคบริษัทมาตรฐานของบริษัทเลยนะครับ บวกท่อรางน้ำด้วยเนี่ย พี วี ซี นะครับจะเป็นขนาด สาม นิ้วนะครับ มากันต่อที่เสาแผงนะครับ เสาแผงเนี่ยก็จะเป็นสเปคบริษัทเลยนะครับ ก็คือเพิ่มเติมแค่ขนาดเหล็กนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะเห็นขนาดเป็นขนาดเหล็กเนี่ยสี่คูณสองนอกนะครับสองเส้นนะครับ แต่ว่าทางคุณลูกค้าหลังเนี้ยจะใช้เป็นเหล็กสี่คูณสี่นะครับสองเส้นด้านนอกนะครับ แล้วก็ซอยด้วยเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยห้าเส้นข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับผมมองว่าเหล็กเนี่ย มีมิติมากกว่าเหล็กสี่คูณสองแต่ว่าในส่วนนี้คือความชอบของผมด้วยผมผมเนี่ยชอบขนาดเหล็กเนี่ยที่มันใหญ่ๆครับ เพราะว่ามันจะดูแบบว่ามีมิติมากกว่านะครับ มากันต่อนะครับ ในส่วนของเสาเหล็กด้านในนะครับ ก็คือจะใช้เป็นเหล็กสี่คูณสี่นะครับ ก็คือเป็นเสาเดี่ยวนะครับ ผมเนี่ยจะตั้งทั้งหมดประมาณ สี่ ต้นนะครับ เสาเดี่ยวนะครับ ตรงนี้หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือจะลงเป็นสอง หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนี้อีก หนึ่ง สอง ก็คือเป็นทั้งหมดเป็นสี่ รวมเสาแผงทั้งหมดเป็น หก ต้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับหลังคาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ เราจึงลงเสากลางไว้ด้วย โดยปกตินะครับเราก็จะลงแค่สี่ต้นใช่ไหมครับ แต่ว่าทีเนี้ยตัวหลังคาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ผมมองว่ากลัวจะตกท้องช้างนะครับ หรือว่ากลัวหลังคาแอ่นนะครับ ผมก็เลยใช้ตัวเสาเดี่ยวครับ เพิ่มมาสองต้นนะครับตรงกลาง ส่วนฐานรากนะครับ ผมลืมพูดไปฐานรากของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ ก็คือหนึ่งหลุมเนี่ยจะลงทั้งหมดสองต้น นะครับหนึ่งต้นเนี่ยจะยาวทั้งหมด หก เมตรนะครับเราจะลงทั้งหมด หก หลุมนะครับก็คือลงเสาเข็มเนี่ยรับเสาหลังคาเลยนะครับมากันต่อในส่วนของเรื่องไฟแสงสว่างนะครับในส่วนนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ใช้เป็นไฟแสง warm white นะครับซึ่งจะเป็นไฟนะครับก็คือสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับก็คือจะเป็นไฟสลัวสลัวไม่สว่างมากนะครับก็สามารถเลือกได้สองแสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแสงขาวหรือไฟแสง warm white นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวประตูรั้วหน้าบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นหลังคาโรงจอดรถนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมมองว่าสวยเข้ากับตัวบ้านมากๆนะครับใครนะครับที่ต้องการเฉดสีนะครับก็สามารถขอรหัสสีนะครับกับแอดมินได้เลยนะครับหรือใครต้องการจะต่อเติมลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ